บก แตงก็ได้ 17 มื้อแล้วเนาะ น้ำมันก็บกแล้วเนาะพี่ พุ้นน่ะ เห็นบ่ ปลายายเอามาปล่อยไว้ มา มีพ่อยายนี่ล่ะ ก็มีความสุขของลาวไปเนาะจ้ะ พ่อยายนี่ล่ะ ก็มีความสุขของลาวไปเนาะจ้ะ ลืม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  รูดซิบ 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 เดวเดวแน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 ว อุ้ย เมื่อคืนนี่หมดคืน พุ้นน่ะ แตงยายกำลังถืกฝน กำลังยืดออก นี่ก็มาเด็ดใบแตงให้ปลาเด้พี่น้อง ใบมันหลาย เฮาก็มาเด็ดออกเนาะจ้ะ นี่ ฮอดแล้วจ้า โอ้ มีอยู่ตัวนี้แหม ตกหมดคืนเนาะ <laughs> เออ ลาวอารมณ์ดีพี่น้อง เอ้ย ยายนางนี่อารมณ์ดีเว้ย อารมณ์ดีย้อนหยัง ฝนตก พุ้นน่ะ มีน้ำอยู่ ได้สามเขาอยู่ตัวนี้แหม เฮาเด็ดออกมันก็ดีเนาะจ้ะเนาะ พวกหนอนพวกหยังก็สิบ่ได้มาซนมาอาศัยเนาะจ้ะ ก็เด็ดออกไปเรื่อยๆล่ะพี่น้อง ให้ข้างล่างมันโป่งเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเฮาอยากเห็นเขาจั่งซี้พี่น้อง ก็มาเด็ด เด็ดใบแตงนี่ล่ะให้เขากิน <laughs> เป็นไพเนาะจ้ะเนาะ ใบนี่ก็บ่ถิ่มเด้อจ้ะ มาให้ปลา <laughs> เอามาให้ปลา ใบแตงให้ปลาเด้อพี่น้อง ใบมันหลายเฮาก็มาเด็ดออกเนาะจ้ะ เนาะจ้ะเนาะ นี่ บ่มีหญ้าดอกพี่น้อง เพราะว่าเฮาหว่านนาตุ่ม พ่อบ้านลาวสิเอาใส่ตลอดเนาะจ้ะ แต่ว่าหมู่ข้างๆนี่ก็สิได้สามเนาะจ้ะเนาะ นี่ พุ้นน่ะ โอ้ ว่างหลาย ว่างหลาย มาหาสามเขาเด้อ เขาผู้ใดก็ได้ <laughs> บ่แม่นนายายดอก นาน้องชาย แม่นหายพ่อใหญ่ยายนี่ ลาวก็มาเด็ดให้ปลากิน ลาวก็มาสะออนจ้ะ พ่อใหญ่ นี่ ลาวลงไปในอันสระพุ้นพี่น้อง น้ำบก สูบหลาย น้ำ พุ้นน่ะ โอ้ ว่างหลาย ว่างหลาย มาหาสามเขาเด้อ เขาผู้ใดก็ได้ พุ้นน่ะ โอ้ ว่างหลาย ว่างหลาย มาหาสามเขาเด้อ เขาผู้ใดก็ได้ นี่ ลาวลงไปในอันสระพุ้นพี่น้อง น้ำบก สูบหลาย น้ำไปเบิ่งปลา ว้าย ยามมื้อเช้าจั่งซี้ พุ้นน่ะ มีน้ำอยู่ ได้สามเขาอยู่ตัวนี้แหม ยาย อันนี้หว่านข้าวนาโตเนาะจ้ะ ก็เขามาอาศัยอยู่ในสางยายนี่ล่ะ ที่ขุดนี่ก็หลายเติบอยู่เนาะจ้ะเนาะ เนาะจ้ะ ก็เขามาอาศัยอยู่ในสางยายนี่ล่ะ ที่ขุดนี่ก็หลายเติบอยู่เนาะจ้ะเนาะ พุ้นน่ะ มีน้ำอยู่ ได้สามเขาอยู่ตัวนี้แหม ลืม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  รูดซิบ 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 เดวเดวแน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 ว หุ้ย นี่ ลาวลงไปในอันสระพุ้นพี่น้อง น้ำบก สูบหลาย น้ำ ไปเบิ่งอันนาน้องชาย พุ้นน่ะ เห็นบ่ ปลายายเอามาปล่อยไว้ มา มีหงนาอันยายเนาะจ้ะ ไป นี่นะ แตงให้ปลาเด้อพี่น้อง ใบมันหลาย เฮาก็มาเด็ดออกเนาะจ้ะ เมื่อคืนนี่หมดคืน พุ้นน่ะ แตงยายกำลังถืกฝน กำลังยืดออก นี่ก็มาเด็ดใบ นี่ ลาวลงไปในอันสระพุ้นพี่น้อง น้ำบก สูบหลาย น้ำ พุ้นน่ะ มีน้ำอยู่ ได้สามเขาอยู่ตัวนี้แหม <laughs> เออ ลาวอารมณ์ดีพี่น้อง เอ้ย ยายนางนี่อารมณ์ดีเว้ย อารมณ์ดีย้อนหยัง ฝนตก ยาย อันนี้หว่านข้าวนาตุหมู่อันเป็นว่างๆนี่ สิได้หาสามแล้ว คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณนะคะ พุ้นน่ะ เห็นบ่ ปลายายเอามาปล่อยไว้ บ่ มีหน้ายาย อันนี้หว่านข้าวนาตุ ก็ซ่อยประหยัดต้นทุนทุกอย่างล่ะพี่น้อง บ่ให้หนอนมาเจาะ ให้ลมพัดพา บ่เป็นโรคพี่น้อง ปลากำลังมาแล้ว ปลากำลังมาแล้ว ในน้ำมีปลาพี่น้อง แต่แตงให้ปลาเด้อพี่น้อง ใบมันหลาย เฮาก็มาเด็ดออกเนาะจ้ะ ไปเบิ่งอันนาน้องชาย หอยก็เอามาปล่อย หอยจูบพี่น้อง ปลาก็หลายอย่างอยู่นั่นล่ะ อันปลายายมาปล่อยนำกับปลานา เด็ดออกนี่ก็บ่ได้เอาไปถิ่มเด้พี่น้อง ไปให้ปลาเนาะจ้ะ ก็เขามาอาศัยอยู่ในสางยายนี่ล่ะ ที่ขุดนี่ก็หลายเติบอยู่เนาะจ้ะเนาะ ก็ซ่อยประหยัดต้นทุนทุกอย่างล่ะพี่น้อง บ่ให้หนอนมาเจาะ ให้ลมพัดพา บ่เป็นโรค ต้องมีแหล้วเนาะพี่น้อง เห็นเขียวๆจั่งซี้ บ่แม่นข้าวหมดเด้ <laughs> หญ้า พุ้นน่ะ มีน้ำอยู่ ได้สามข้าวอยู่ตัวนี้แหม ตุ่มเนาะจ้ะเนาะ นี่ บ่มีหญ้าดอกพี่น้อง เพราะว่าเฮาหว่านนาตุ่ม พ่อบ้านลาวสิเอาใส่ตลอดเนาะจ้ะ แต่ว่าหมู่ข้างๆนี่ก็สิได้สามเนาะจ้ะเนาะ นี่ พ่อยายนี่ล่ะ ก็มีความสุขของลาวไปเนาะจ้ะ บางหลายอยู่ตัวนี่ มีน้ำแล้วก็พอสามแล้วเนาะจ้ะเนาะ ไปเบิ่ง พุ้นน่ะ มีน้ำอยู่ ได้สามข้าวอยู่ตัวนี้แหม นี่ฮอดแล้วจ้า โอ้ มีอยู่ตัวนี้แหม ตกหมดคืนเนาะ บางหลายอยู่ตัวนี่ มีน้ำแล้วก็พอสามแล้วเนาะจ้ะเนาะ ไปเบิ่งบก แตงก็ได้ 17 มื้อแล้วเนาะ น้ำมันก็บกแล้วเนาะพี่ เด็ดออกนี่ก็บ่ได้เอาไปถิ่มเด้พี่น้อง ไปให้ปลา ไปเบิ่งอันนาน้องชาย ถ้าเฮาอยากเห็นเขาจั่งซี้พี่น้อง ก็มาเด็ด เด็ดใบแตงนี่ล่ะให้เขากิน <laughs> นาอั่นยายเนาะจ้ะ ไป นี่นะ หญ้าหลายหลายพี่น้อง หญ้าไข่เขียด เฮ้ย หลายคักหลายแน่ สระใหญ่ใส่มุมปีพู้นล่ะพี่น้องจ๋า พู้นล่ะ แล้วเบิ่ง ก็ช่วยประหยัดต้นทุนทุกอย่างล่ะพี่น้อง บ่ให้หนอนมาเจาะ ให้ลมพัดพา บ่เป็นโรค